Z T V.
และตอนนี้อมอยู่กับผู้บริหารของ Porsche นะคะ คุณปาล์มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ปีนี้คอนเซปต์ของ Porsche คืออะไรคะ
ค่ะ วันนี้ Porsche ประเทศไทยนะคะ เรามาพร้อมกับคอนเซปต์ Sport and Luxury ค่ะ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ
อืมค่ะ แล้วไฮไลท์ปีนี้ที่น่าสนใจของบูธมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องบอกเลยคันที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง GTS ใหม่ล่าสุดนะคะ
โอ้ค่ะ
ที่มาพร้อมนวัตกรรม T-Hybrid เป็นครั้งแรกของ
ค่ะ
Porsche ค่ะ ที่เรามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกใน Southeast Asia ด้วย มีแคมเปญหลากหลายแคมเปญที่ Customize เพื่อคุณหรือว่าตามความสนใจของคุณลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Financial Campaign อย่างเช่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หกสิบ เดือนนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Maintenance Package นะคะ ห้า ปี แปด ปีดูแลกันไปยาวๆนะคะ
อา
แล้วก็สิทธิ์การซื้อการรับประกันจากโรงงาน Porsche นานถึง สิบห้า ปี ก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมและสัมผัสรถยนต์ Porsche ครบครันทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปด Cayman Boxster นะคะ Porsche Macan Porsche Taycan และก็ Panamera พร้อมกับโซน Equipment นะคะ ที่เรานำ Porsche Taycan เนี่ยมาติด Bike Rack นะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถขนจักรยานไปได้เสริม Activity Outdoor Exercise ของคุณได้
ค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมเรานะคะ แล้วก็พูดคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของเราค่ะ ที่บูธรถยนต์ Porsche ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ
ค่ะ มากันได้เลยนะคะ รับรองว่าแฟนคลับ Porsche มาที่บูธเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จะได้เห็นรถสวยๆ ครบทุกรุ่น ขนมาแบบจัดเต็มแน่นอน วันนี้ขอบคุณคุณบามมากนะคะ ขอบคุณค่ะ